พระบิดา ด้วยบัดเดี๋ยวนี้ หมู่มุกอมาตย์ราชมนตรีน้อยใหญ่ ต่างขึ้นเฝ้าเกือบตรงเวลา3 โมงเช้า ตามที่คำทำนายของท่านโหรา เหตุไฉนใหญ่กัน ใกล้เวลาแล้ว พระราชมารดา ยังทรงปกติอยู่
ทรงพระทัยเย็นๆก่อน โอรสฟ้าขจร ตอนนี้ก็ใกล้เวลา มันก็แค่ใกล้เวลาแต่ยังไม่ใช่เวลา9 โมงตรง ข้าพเจ้าโหรา ทำนายเอาไว้ว่า9 โมงตรง จะประสูติออกมา เป็นราชบุตรอย่างแน่นอน เรายืนยัน
เสด็จพี่ไหมคะ
ด้วยชีวิตเลย
หม่อมฉันคิดว่า หม่อมฉันน่ะยังไม่มีวี่แววที่จะปวดท้องเลย แม้แต่นิดเดียวก็ไม่มีเลยเพคะ
ใจเย็นๆสิจ้าน้องหญิง อย่างที่คำท่านโหราได้บอกไว้ว่าเวลา9 โมงตรง น้องหญิงจะประสูติแต่ถ้าเลย9 โมงตรงไปแล้ว อันนั้นมันก็แล้วแต่บุญแต่กรรมของเรา
ถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้น
เพคะพี่
ถ้าเลยตามกำหนดเวลาที่โหราได้กล่าวไว้ กระหม่อมจะได้ครองบัลลังก์ใช่ไหมพระเจ้าค่ะ
ใช่ลูกฟ้าขจร
โอ้เจ้าพี่หม่อมฉันเริ่มรู้สึกว่า เหมือนมีอะไรหน่วงๆแล้วล่ะเพคะ
เดชะทรงได้โปรด ตอนนี้ก็9 โมงตรงแล้ว
9 โมงตรง
ถึงเวลาสมควรที่องค์หญิงทรงปวดพระครรภ์แล้วพุทธิเจ้าค่ะ
แล้วทำยังไง
หม่อมฉันจะคลอดแล้วไหมคะเจ้าพี่
ไหนล่ะหมอ
เดี๋ยวกระหม่อมจะตามหมอตำแยมาให้พระยาค่ะพระองค์
ตำแย
หม่อมฉันจะคลอดจริงๆเหรอเพคะเนี่ย
จะคลอดแล้ว
หม่อมฉันมีพระทัยแล้วค่ะ
คุณพี่ อะไรเจ้าคะ
โอ้โหมึงมานี่สิ เช้าน้องพี่อะไรกูให้มึงแต่งตัวเป็นหมอตำแยนี่มึงแต่งตัวเป็นหมอเลยนะ
อะไร ก็ไม่บอกทีแรกว่าเป็นหมอก็เลยแต่งตัวไม่ถูก
แล้วมึงแต่งหมอเลยนะ
อันนี้หมอนวด
น่าใช้บริการเลยเพื่อนมึง
ลูกพ่อ
ครับ
สิ่งที่พ่อสั่งมา เจ้าทำสำเร็จหรือเปล่า
ผมบอกแล้วพ่อมีลูกอย่างฉันสองคนนี่ไม่มีค่าโทษ
ใช่ใช่ตอนนี้สำเร็จไปครึ่งแล้ว
ครึ่งนะได้
ตอนนี้องค์หญิง ทรงปวดพระครรภ์แล้ว
สองคนครับ
รีบเข้าไปดูแล สับเปลี่ยน แผนการเราต้องแนบเนียนนะลูก
ได้เลยพ่อเรื่องนี้ต้อง
พูดเสียงดังหน่อย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เบาๆความลับของเราแค่3
หนูตื่นเต้นนะพ่อ
คน เดี๋ยวรีบตามพ่อเข้า
ท่านโหรา
เริ่มปวดมากขึ้นทุกทีแล้วเพคะ
ใช่ค่ะพระองค์
ซุบซิบงุบงิบอะไรกัน
สวัสดีครับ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 
ของมึงกองไว้ตรงนั้น
เดี๋ยวมาครับไปแดก นี่เมียหมอเอง จะมาทำ
มาแล้วใช่ไหมโหรา
ทูลแด่ฝ่าบาทณตอนนี้
เอาเลย
หมอตำแย
เราอยากเห็นหน้า
ขอได้ชาพระองค์ท่าน
ว่ายังไง
ก่อนที่จะทำคลอดนั้น กาหม่อมฉันอยากจะให้พระองค์ เสด็จออกไปข้างนอกก่อนได้ไหมพะยะค่ะ
ต้องออกไปข้างนอกเลยเหรอนี่มันเมียฉัน
ทุกคนเลย คือดูไม่ได้พะยะค่ะ
ดูไม่ได้ด้วย
ห้ามดูพะยะค่ะ
เร็วๆนะฉันอยากเห็นหน้า
เดชะพระองค์
ได้พะยะค่ะขอให้พระองค์ปิดประตูด้วยสั่งทหารปิดประตูด้วยพะยะค่ะ
เอาเจ้าปิดเองเลยเหรอ
เจ้าปิดเอง
ทรงประทับตรงนี้พระยาค่ะพระองค์ท่าน
โอ้ยดีแล้วไม่ต้องใช้ใคร
องค์หญิงพะยะค่ะเชิญนอนบน
พี่ แล้วเราจะทำยังไงกันต่อแล้ว
พระที่นั่ง มานี่เถอะมานี่เถอะ
นี่หมอจริงใช่ไหม
ไม่จริง
มา ตอนแรกก็
จริง
ฮะ
ฮะจริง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 เจ้าค่ะ
จริงดิ
ฉันจะปลอดภัยนะ
ฉันเป็น
ปลอดภัยไหม
ปลอดภัยไม่เป็นบาดทะยักเจ้าค่ะ
เมื่อวานก็ไปทำคลอดมา
พระทัยเย็นๆพระยาค่ะ
เมื่อวานเพิ่งไปทำคลอดมา
ทำคลอดคน
อย่ากินล็อกลูกฉันนะอย่ากินล็อกลูกฉันนะ
หมาเนี่ย อ๋อไม่ต้องกลัวเดี๋ยวห้ามให้แม่ให้เมียกิน
ดูแลดีๆด้วยล่ะ
วันนี้ไม่กินวันนี้ไม่กิน
องค์หญิงนอนพะยะค่ะ นอนเลย มาเมียจ๋าอุปกรณ์ทำคลอด
เจ้าค่ะ
เอา
โอ๊ยโอ๊ยนี่
เอา
เดี๋ยวองค์หญิงก็แท้งกันพอดี
แล้วทำไมคุณพี่ไม่รับอีหนูนะเจ้าค่ะ
มานั่งฝั่งนี้
ดูตาม้าตาเรือเลยนะ
เจ้าค่ะ
มาหยิบอุปกรณ์ให้พี่มา
อะไรก่อนหนูตื่นเต้นหนูทำไม่ถูกกับเจ้าค่ะ
เอาอะไรมาก่อนเลยเอามันก่อนมึงก่อนมึงก่อน
เอา เครื่องเอานี่
เครื่อง
นี่
เร็วๆสิหมอฉันเริ่มปวดมากขึ้น
เร็วเร็ว
ใจเย็นครับองค์หญิงใจเย็นครับ
แล้วจ้ะ
นี่คืออะไรเนี่ย
เครื่องถ่างพระคัน
โอ้โห
โอ๊ยตายแล้ว
พอเขา นั่งไปปุ๊บ แหวกเลย
โอ้โห
นะเดี๋ยวเด็กมันจะออกไปทางช่องนี้
แต่จะออกทางช่องนี้เอาอย่างนี้ใช่ไหม โอ้ถ้าแหวกแล้วจะหุบเหมือนเดิมไหมนะ
เดี๋ยวมีเครื่องเย็บเจ้าค่ะ
ฮะเดี๋ยวเรามีเครื่องเย็บเจ้าค่ะอย่างนั้นออกมาก่อน
หมอแน่ใจนะ
ฮะ
แน่ใจนะ
องค์หญิงไม่ต้องห่วงพะยะค่ะยังไงเหมือนเดิมแน่นอน
โอ้ย
ถางแล้วถางแล้วทำไงต่อถางแล้วเร็วเร็วเดี๋ยวหุบเดี๋ยวหุบ
ไม่หุบไม่หุบหาไม้ค้ำไว้
ฮะ
นี่
โอ้โห
เอาค้อนงัดไว้ เอาค้อนงัดไว้
ของัดไว้
เนี่ยอยู่ที่แล้วพี่ และอุ้ยเหงื่อไหลเยอะเลย
ครับเลยนะ นี่ถุงน่องใช่ไหม
ถุงน่องดูแล้วเด็กมันจะออกยากนะเจ้าคุณพี่
แล้วจะทำยังไง
โอ้ย เร็วๆหน่อยสิหมอ
นี่
เป็นยังไงบ้างหมอ
เอาครีมหล่อลื่น
ฮะ
เด็ก
มึงจะเอาเข้าหรือมึงจะเอาออก
เอาออก
เอาออกนะ พ่นเลยพ่นเลยเช็ดเลยพ่นเลย
มันนานจังอะท่านโหรา
ทรงพระทัยเย็นๆพะยะค่ะ
โอ้โหมีละเลงด้วย
ละเลง อ้าว ออกยัง
นะ
หัวเด็กออกยัง
ยังไงเนี่ย
เอาออกแล้วหัวออกแล้วนะผมนะผม
จะออกแล้วพระเจ้าค่ะองค์หญิงจะออกแล้ว
นั่นแหละ
เบ่งหน่อย
เจ็บท้องยิ่ง
เบ่งหน่อยพระเจ้าค่ะ
หนัก ยิ่ง
เดี๋ยวออกเอง
หนัก เป็นหนักหนัง โอ้ อกเอ๋ย ตัวข้าง
โอ้โหไม่ต้องตั้ง
โอ้ แสนทรมา
เป็นยังไงบ้าง
น โอ้ย
ใจเย็นพระยาค่ะ
โอ้ยปวดเหลือเกินหมอ
กันใจเย็น หายใจเข้าลึกๆหายใจออก หายใจเข้า
จะได้เห็นพระราชโอรสอย่างแน่นอน
หายใจออกพระเจ้าค่ะองค์หญิง
ตื่นเต้นจังเลยแล้วเราจะทำไงกันต่ออ่ะ
เอาพัดมาพัดเอาพัดมาพัด
ลูกจ้าอย่าทรมานอย่าทรมานแม่เลย โอ้ลูกจ้า จงคลอดง่าย เถิดนะลูก โอ๊ยโอ๊ย
เบ่งไว้ไม่เอาอีก ออกแล้วออกแล้ว
เอาแม่เอาแม่
เอาไว้ ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เสียงเด็กพะยะค่ะ
โอ้ยไหลมานี่
ลูกฉันออกแล้ว
เฮ้ย
วันนี้พระองค์
โอ้ยอ้อ
สักครู่พะยะค่ะพระองค์กระหม่อมขออนุญาตพะยะค่ะ ฮะพูดอะไร
ออกแล้ว
ออกแล้วเหรอวะ
ออกแล้ว
ออกแล้วใช่ไหม
ออกแล้วเลย
เอาอย่างมึงไปแล้ว อะไรวะ
โอ้น่ารักน่าชัง
ดีมากดีมากเดี๋ยวไปบอกให้เป็นยังไงบ้างเดชะ
บอกจ้าไปบอกจ้า
โหรา
พระองค์ น่ารักน่าชังพะยะค่ะ น่ารักน่าชัง
ขอเราบ้าง
นี่
เป็นผู้หญิงด้วย ออกแล้วเป็นผู้ชาย ผู้ชาย
แล้วโผล่มาได้ยังไงวะน่ะ
ตับเด็กตับเด็กตับเด็กเล็ก
ลูกเราปลอดภัยดีใช่ไหมปลอดภัยไหมค่ะ
อะไรนะ
ตับเด็กเอาลูกยายแจ้งมาดิ ไอ้เจียวจ้า
อะไร
กูให้มึงสับเด็ก
กันเนี่ยทราบอยู่เนี่ยจะละเอียดอยู่แล้ว
ไม่ใช่ สลับสลับ
สลับ
สลับเด็ก
มึงพูดโบราณยังสับเด็ก
เอา
เร็ว
อันนี้เอามึงไป ขอเดชะพระองค์ท่าน
ว่ายังไง
บัดเดี๋ยวนี้ องค์หญิงประสูติแล้วพะยะค่ะ
เชิญทอดพระเนตรพระยาพระองค์
ขอเดชะ
ว่ายังไง
และที่สำคัญ พระองค์ได้ราชบุตรพะยะค่ะ
ราชบุตร เป็นลูกพ่อ
หมดธุระหมอแล้วหมอขอตัวก่อน
ฉันลาแล้วเจ้าคะ
ขอตัว
เฮ้ยเดี๋ยว
ทำไมพะยะค่ะ
ทรัพย์สินสลึงคารไม่เอาสักบาทเลยเหรอ
โอ้
เอา
ไม่เอา
เอาไหม ฉันจะให้ทหารจัดไปให้
จะเอาไปจังเลยไม่เอาพะยะค่ะพระองค์ท่าน
ทำไมไม่เอาล่ะ
คือเก้าหม่อมฉันถือว่ามีบุญแล้วพะยะค่ะที่ได้มาทับ มึงลำบากมากก็ทิ้งไว้ตรงนี้นะ
เดี๋ยวหลักฐานที่หลักฐาน
คือถือว่ามีบุญแล้วที่พะยะค่ะที่ได้มาประสูติราชบุตร
เจ้าค่ะ
มาช่วยองค์หญิงพะยะค่ะ
งั้นเราขอบใจมาก
ถ้าอย่างนั้นไม่มีธุระเดี๋ยวต้องรีบไปที่บ้านต่อ
ไปทำอะไรอ่ะ
ควายจะออกลูกเดี๋ยวต้องไปทำแท้งควายอีกพะยะค่ะ
คือก็
เราขอบใจมาก
ก่อนไปขอสัก20สิ
ทำไม
ซื้อเป๊ปซี่
เราไม่มีหรอก
ยังจะห่วงกินอีก
ก็มันคลอดเด็กมานานหิว
เดี๋ยวไปกินที่บ้าน
แล้วทูลานะเจ้าค่ะ
ทุลาพะยะค่ะ
น้องพี่ น้องพี่ ราชบุตรเราประสูติแล้ว
เดี๋ยวต้องไปนู้นต่อ
เดี๋ยวได้ราชโอรสจ้ะ
จริงๆเลยไหมคะเจ้าพี่
เห็นไหมลูก ว่าเสด็จแม่ได้ประสูติออกมาเป็นราชโอรส งั้นทหารทุกคนจงฟังข้าพเจ้า บัลลังก์แห่งนี้ ข้าพเจ้าขอมอบ ให้แก่ราชโอรสองค์ใหม่ที่ประสูติออกมา ส่วนฟ้าประจรของเมืองหน้าด่าน
พระบิดา
พระเจริญพระยาค่ะ ลูกเราน่าชังใช่นะ
หัวใจมันเจ็บ เก็บกด เหมือนเรามาหมด ความหมาย มานั่งคอยท่า แต่ต้องมาล้างท้าย คิดแล้วไม่ไหว หวาดหวั่น เมื่อพ่อเฉลย เอ่ยไม่เป็นหลัก เฮ้ย กับตำหนัก กู้กัน
ราชโอรสน่ารักน่าชังเชียวนะ
องค์สี ประจักษ์ลำบากใจเมื่อมองเห็น ลูกชายฟ้าขจร มีได้ขอ องนคร ดังใจคิด เพราะกฎ สกิด กีดกัน แต่คงพ้นเรื่องร้ายเพราะเราได้โอรส แต่คงพ้นเรื่องร้ายเพราะเราได้โอรส ดีใจ จำจดเสียจัง อนาคต เรื่องลองพอจะให้คองบัลลัง ไร้คน โอหัง หำหัน ไร้คน โอหัง หำหัน ขอตั้ง ชื่อจริง เป็นสิ่งที่โจทย์ ให้นามโอรส เทพจันทร์
ทรงพระเจริญ
เจ็บใจจริงๆฉันใหญ่แจ้ง ฉันมีลูกสองคน แต่ไอ้คนใจบาปสิ มันขโมยลูกฉันไปอ่ะ เอาลูกกูมาคื
พี
น
่
ร้องมา
ร้องตลอดทางเลย
ยายแจ้งร้องไหม
ร้องตลอดทางเลย
ไม่สงสารคนแก่คนเฒ่า
องค์หญิงพี่คะ อย่าหาว่าก้าหม่อมฉันอย่างนั้นอย่างนี้ เดี๋ยวเอาลูกมาคืนยายแจ้งเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
โอ้
ไอ้คนใจบาปแบบนี้ฉันใหญ่แจ้งจะต้องขอสาปแช่งมัน
ชีวิตจะต้อง
สาธุสาธุ พุทธังพุทธังอรหังจุติ
โอ้
สาปแช่งมึงขอให้มึงมีอันเป็นไป มึงขโมยลูกกู ถ้ามึงมีเมียนะ ขอให้เมียมึงมีโชค ถ้ามึงมีบ้าน บ้านมึงไฟไหม้
กูไม่กลัวหรอกเพราะกูเช่าเขาอยู่ยายแจ้ง
กูกลัวกูกลัว
กูจะสาปแช่งมึงคน
เพราะมึงเช่าบ้านกูอยู่
มึงเอาลูกกูไป
โอ
ยายแจ้ง
้ยาย
ยายแจ้งจ๋า
ใครเสียงใคร
ฉันเอง
เสียงฉันเอง
อ้าวเสียงจังไรแบบนี้กูจำได้
โอ้โหเสียง
ฮะ
จังเลย
อะไร
มึ
ไข่เจียวไข่เจียวกับเจียวจ้าว
งเอาลูกกูไปฮะ มึงเอาลูกกูไป
เออ
ไอ้ไข่เจียว
เออ
ฮะไอ้เจียวเจ้าฮะไอ้
เออ
โอ้ดู
สันดาน นึกถึงคนแก่มึงหรือเปล่าหัวอกคนแก่มึงนึกถึงไหมฮะมึงเอาลูกกูไปมึงเอาลูกกูมาคืนกันเลยนะเอา
ตาบอดนะขยันเดินจริงๆเชียว
มาเนี่ยมาเนี่ยยายแจ้ง
มาเดี๋ยวนี้เลย
มาเนี่ย
แหมดึงหางเชียว
อยู่นี่
อยู่ข้างๆยาย
อ้าว
เอาลูก
เนี่ย
มึงเหรอ
มาคืน ยืมลูกไปแป๊บเดียวเฉยๆลูกอยู่นู่น
ฉันเอาลูกมาคืน
เอาลูกกูคืนมา
นู่นไง
เอามาเลยเอามาเลย
เดี๋ยวยาย
ไปจะ
เอามา
ที่จับนะลูกฉัน
เอามาหัวลูกกู
ลูกฉัน
อ้าวลูกมึงเหรอ
ลูกฉัน
ลูกกูสิมึงต้องเอามาคืนกูมาหัวลูกกูนี่ดีกว่าเฮ้ยโตวันโตคืนนะลูกกูเนี่ย
ก็เป็นบางวัน
เดี๋ยวตีมือหักเลยยายแจ้ง
เอาลูกกู
ฉันไม่ใช่มอไซค์วินนะ
เอาลูกยายแจ้ง
ยายนี่ลูก
นี่
ถ้า
ยายนี่
ลูกยายแจ้ง
มึงขโมยลูก
ลูกยาย
อยู่นี่
กูไป
นี่
นี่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 ลูกยายแจ้งอยู่นี่
อ้าว
ลูก
เนี่ยฉันเอาลูกมาคืนแล้วนะถ้างั้นฉันไปแล้วนะ
เดี๋ยว
ไปนะ
อ้าวมา มาเอาลูกมาคืนฉันยายแจ้ง ไอ้พวกนี้ก็แปลกเหมือนกันนะ และไอ้สนานแล้วมึงเอาลูกกูไปทำไมมึงขโมยลูกกูไปทำไมน้อยแล้วเอาก็มาคืน ลูกแม่ลูกแม่ลูก อะ โอ้ ฉันจำได้ ลูกฉันมีดอกจำปีทั้งสองคน แล้วนี่ นี่มันดอกกระดังงา เป็นผู้หญิง โอ้แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันคงจะเลอะเลือน ลูกแสดงว่าของฉันยายแจ้งผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งในเมื่อมันมาคืนก็ดีแล้วละอ้าวนั้นก็อยู่กับแม่คนจนๆตาบอดขอทานคือยายแจ้งนะลูกๆนะอ้าวเดี๋ยวแม่จะตั้งชื่อเลยลูก ผู้ชาย ชื่อว่าบรรจง ส่วนผู้หญิง เจียมใจนะลูกนะ อยู่กับแม่อยู่กับแม่ลูก <laughs> อยู่กับแม่
พระบิดา ให้กูรอมาจนถึงวันนี้ ไอ้เทพจันทร์ มันได้ของบัลลังก์วังหลวง ส่วนกูฟ้ากระจร ต้องตกเป็นองค์ราชบุตรฝ่ายซ้าย ครองอยู่เมืองหน้าด่าน กูคิดไม่ตก ว่าจะทำหนการใด
พระองค์พระยะค่ะ ในเรื่องแผนการเรื่องนี้ พระองค์ไม่ต้องเป็นห่วง มันอยู่ในหัวของเกล้ากระหม่อมหมดแล้ว แต่สิ่งสำคัญ ไอ้ฟ้า พระองค์นั้นเกิดมา ได้ มันก็ต้องดับได้เช่นกันนะพระยะค่ะ
ขอเดชะพระองค์ท่าน เกล้ากระหม่อมเห็นด้วยพะยะค่ะ เห็นว่าพระองค์นั้นควรรีบเร่งไปเอาชีวิต เทพจันทร์นะพะยะค่ะเพื่อความเป็นใหญ่ของพระองค์ท่านเองพะยะค่ะ
ใช่แล้วพะยะค่ะ ถ้าเกิดว่าพระองค์ ไม่คิดที่กำจัดตอนนี้ รัตนะและบัลลังก์วังหลวง พระองค์ก็จะไม่ได้นั่งต่อไปนะพะยะค่ะ
<laughs> กูดีใจ ที่กูมีพวกมึงอยู่เคียงข้าง
ขอพระทัยไหม
แผนการที่พระบิดาไม่มอบให้กูบัลลังก์วังหลวง อนาคตข้างหน้า กูจะต้องได้ขึ้นครองบัลลังก์ แต่ในเมื่อมึงสนับสนุนกู วันนี้ กูจะเข้าสู่ตำหนัก ของไอ้เทพจันทร์ นั่นหมายถึงชีวิตมัน
เจริญสุขเถอะท่านทั้งสอง
ใช่แล้วเราก็ต้องมานั่งไหว้เนี่ย
โอรส จอมเจ้า เราเทพจันทร์ ชีวิต สุขสันต์สับสน ต้องนั่ง ใจหาย อยู่หลายหน คิดแล้วสับสน ใจสั่น
ยายแจ้งยิ้มแป้นแล้ว
เป็นผู้ครองถิ่น ไม่อินเทน อยากเกิด ปีเป็น ขอทาน
นั่นไง
ดูทำพูด
เป็นไงล่ะเจ๊เจ้าพี่บอกแล้วว่าเลือดขอทานมันแรง
จะไปทำไงได้ล่ะ ลูกจะแจ้งขอทาน
พูดอะไรกันนะ
เอาไม่มีอะไรพระเจ้าค่ะ
คุยกับพี่น้องตามภาษาพี่น้องคุยกันพี่ค่ะ
ปรึกษากันพระเจ้าค่ะ
พี่ทั้งสองคนชื่ออะไรนะ
พระเจ้าค่ะ
ผมก้าวกระหม่อมชั้นไข่เจียว
ก็หม่อมเจียวเจ้าพระเจ้าค่ะ
พี่ไข่เจียว
เวลาพูดต้องพูดติดต่อ
เป็นคนพูดติดอ่าง
พี่เจียวจ้าว
ต้องพูดเจียวเจ้างี้
พระเจ้าค่ะ
ผมเทพไต รู้สึกสับสนอะไรในชีวิตบางอย่าง ทุกวันนี้ก็มีความสุขดีที่เกิดมาเป็นราชโอรส แต่ภายในจิตใจอีกส่วนลึก
มันรู้สึกยังไงพี่คะ
ๆก็รู้สึกว่าอยากจะเกิดไปเป็นคนจนผมอยากไปเป็นขอทานนะพี่
มัน นั่นไง
ฮะ นี่พระองค์อยากจะเป็นขอทาน
ใช่
จะมาให้พูดอย่างนี้ได้ไง
เป็นความจริงผมอยากจะเป็นขอทานผมอยากจะรู้ว่าชีวิตของขอทานเนี่ยมันอยู่ยังไงกินยังไงและเป็นยังไง
โอ้ย
พี่ถ้าเกิดมีโอกาสพาผมไปขอทานได้ไหม
มึงดูสิ เลือดยายแจ้งแรงจริงๆ
ที่แบบเรานี่อยากจะเป็นเจ้ายังไม่ได้เป็นเลยแต่เจ้าอยากจะมาเป็นขอทาน
เดี๋ยวอะไรนะ เดี๋ยว พี่
ฮะ
อะไรแจ้ง
แจ้งอ๋อ
อ๋อบอกว่าเดี๋ยวรุ่งแจ้งเดี๋ยวพาพระองค์ไปพี่ครับ
ใช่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 เจ้าค่ะ
อยากไปเหรอ
แต่พระองค์
เอาอย่างนี้ก็ได้
อยาก จะไปขอทานเหรอ
ถึงไม่ได้ไปเป็นขอทาน แต่พี่สองคนก็พาฉันไปตามเขตชายแดนหรือไปตามเขตตามท้องตลาดที่เขามีพวกขอทานยาจกเข็นใจบางทีถ้าเกิดฉันไปเป็นขอทานไม่ได้ฉันก็อยากจะเอาทานเอาเงินไปให้เขา
อ๋อไปทำบุญสุนทาน
อ๋อ
ใช่
ก็ดีพระเจ้าค่ะ
ได้พี่ครับพระองค์ท่าน
ความรู้สึกลึกๆผูกพันกับผู้ขอทานไม่รู้เป็นยังไง
โอ้โห
ถ้าอย่างนั้นก้าหม่อมฉันไข่เจียวจะขออาสาเป็นคนพาพระองค์ไปเองพี่ค่ะ
ถ้างั้น
แล้วก็หม่อมด้วยพระเจ้าค่ะ
นำทางฉันไปเถิด
รีบไปพี่ครับผมครับ
ถึงเสด็จพระเจ้าค่ะ เห็นไหมล่ะ
ฝ่ายจะไปจะมืดสมังมัวลำอย่างนี้
มันต้องแบบนี้แหละ อยากจะไปหาแต่ขอทานขอทาน
ภายในใจอยากเป็นคนจนชีวิตสับสนไม่สดใส ภายในจิตและดวงใจ สมัครหมายอยากไปขอทานอยากไปอยู่ร่วมเยา ไปร่วมคึงเขาเป็นเผ่าพงพันธุ์ ไม่อยากเป็นเจ้าเราเทพจันทร์นึกสงสารขอทานจริง
สายเลือดแรงอ่ะ
เดี๋ยวก้าหม่อมฉันจะพาพระองค์ไปรอบๆขอบรั้วพระราชวังพระยะค่ะเย็นๆเห็นขอทานเยอะ
พาฉันไปฉันอยากเจอพวกขอทานเยอะๆ
ไปพระยะค่ะพระองค์ท่าน
อยากพบ ประสบพัก ให้นึกรักเป็นหนักหนา หัวขอทานหัวนางให้รีบเข้ามาจะให้ทานอยากอยู่ไกล เฝ้าแนบชิด ภายในจิต คิดสงสาร จะรักอยู่คู่ขอทานไปตราบนานตราบนิรันดร์ไป
รีบเดินทางพระยาค่ะก้าหม่อมฉันจะพาพระองค์ไป
ฉันไม่ได้แกล้งจริงๆนะฉันอยากเป็นจริงๆถ้ามีโอกาสอย่าลืมนะพาฉันไปเป็นขอทานนะพี่นะไปด้วยกันเลยพี่
นำทางไปเลย เจียวเจ้า เอาไงเลยเนี่ยเจ้าอยากจะเป็นขอทานแล้ว